กลับเข้ามาสู่ช่วงสุดท้ายของรายการค่ะในช่วงเสรีภาพช่วงนี้
นะครับ
นะคะ อย่างที่เราบอกว่าเรามีคลิปเด็ดๆนะคะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรคะพี่ป่อง
อืม เป็นการแข่งขันนาธาน Hot Dog Eating Contest นะครับ
หืมฮอทดอก
อืมฮอทดอกแข่งกินฮอทดอก
อ่า แข่งกินฮอทดอกอ๋อ
มีเห็นเป็นประจำทุกปีแหละ แต่ว่าปกติเห็นก็คือนึกว่า
แบบนี้
เอ๊ะ แข่งกินฮอทดอกที่อเมริกาเฉยๆแต่ความจริงแล้วเนี่ยมีที่มาที่ไปยิ่งใหญ่
ค่ะ เป็นยังไงบ้าง
ยิ่งใหญ่ เพราะว่าการแข่งขันรายการนี้เนี่ยจะจัดขึ้นทุกวันที่
ค่ะ
สี่ กรกฎาคม
ค่ะ
ซึ่งเป็นซึ่งตรงกับวันประกาศอิสรภาพของสหรัฐอเมริกา
ค่ะ
นะครับ โดยที่อเมริกาเนี่ยประกาศอิสรภาพเมื่อวันที่ สี่ กรกฎาคม ปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก
ค่ะ
ถามว่าฮอทดอกเกี่ยวอะไรกับการประกาศอิสรภาพ
ค่ะ
อเมริกาเอาฮอทดอกไปให้สหราชอาณาจักรกินหรือเปล่า
เออ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่เลยดิ ไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่กำลังดูเพลินอยู่เนี่ยเขากินแบบ
ไม่ใช่
เรา คือเขากินนี่เขา เขากินนี่เขาจะมีชีวิตต่ออีกไหม คุณสงสารเขามากเลยอ่ะ
ต้องบอกว่าจุดเริ่มของฮอทดอกของร้านนาธานเนี่ย
ค่ะ อ่า
เริ่มจากนาย นาธานเฮนเวอร์เกอร์
อ่า
เป็นหนุ่มโปแลนด์เชื้อสายยิวที่อพยพมาตั้งรกรากบนเกาะโคนี่เมื่อปี
ค่ะ
หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง นะครับโดยโดยนายนาธานเนี่ยเริ่มต้นทำงานเป็นพ่อครัวร้านแห่งหนึ่งแล้วก็ตัดสินใจเปิดแผงขายฮอทดอกของตัวเอง
ค่ะ
แต่ว่าเพลินดวงดีมีเส้นทางรถไฟใต้ดินนิวยอร์กเนี่ยขยายมาถึงเกาะโคนี่
อืม ค่ะ
จากนั้นเนี่ยขายได้สัปดาห์หนึ่งเนี่ย สัปดาห์หนึ่งนะ
ค่ะสัปดาห์หนึ่ง
เจ็ดหมื่นห้าพัน ชิ้น
โห
จนจนชื่อร้านนาธานฮอทดอกของนาธานเนี่ยกลายเป็นแบบว่าสัญลักษณ์เป็นเป็นแบบว่าเป็น
ค่ะ
symbol ของเกาะโคนี่ไปเลย
ติด ติดชื่อแล้วอ่ะติดแล้วอ่ะนี่
อะไรประมาณนั้น แล้วก็มีอยู่วันหนึ่งก็คือวันที่สี่กรกฎาคม
ค่ะ
เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบหก เนี่ย
ค่ะ
มี ผู้อพยพเชื้อชาวอเมริกันเชื้อสายผู้อพยพเนี่ยเข้ามาท้าแข่งกันว่าใครกินได้เยอะกว่าคนนั้นก็เป็นคนที่รักชาติมากที่สุด
ค่ะ อืม อ๋อใครกินเยอะคุณรสชาติ
อ่า
ตะกี้ภาพตะกี้เนี่ยที่เห็นเนี่ยคือเป็นผู้ชนะนะ
ทีนี้ อืม
อ่าที่เห็นก็คือเขาชื่อโจอี้เชสนัทเนี่ย
อืม
ถือว่าเป็นแชมป์เก่าที่มาเจ็ดปีแล้วอะ
ครับ
กินไปถึงหกสิบเก้าชิ้นเก่งมากเลยโหไม่รู้กินไปได้ยังไง
อย่าเรียกกินเรียกเรียกขโมยดีกว่า
ไม่รู้ไปไว้อยู่ตรงไหน <laughs> ของร่างกาย
นะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นการแข่งขันกินฮอทดอกที่มีความหมายของสหรัฐอเมริกานะครับอ่ะ
นะคะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ วันนี้ก็ครบครันแล้วทั้งสับในเรื่องของข่าวยินดีนะคะในเรื่องต่างๆนานาเยอะแยะมากมายเลยในเรื่องของคลิปเด็ดๆด้วยวันนี้ค่ะกิฟทีสปอร์ตแล้วก็พี่ปองทีสปอร์ตรวมถึงพี่ๆสหภาพกีฬาทุกคนต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในเวลา
อืม อืม ครับ
สิบเจ็ดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ